สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ e-wallet ของบริษัท Joy and Coin ให้ดูนะครับ ว่าเข้าใช้อย่างไรกดตรงไหนทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าที่ Google นะครับ กด Google นะครับกด Google แล้วก็พิมพ์ตรงนี้คำว่า e-wallet ตรงนี้นะครับไอ้นี่ของผมมันมีอยู่แล้วเพราะผมเข้าอยู่ประจำมันก็เลยขึ้นอยู่นะครับ ถ้าของใครไม่มีก็กด หนังสือแถวนี้แหละครับกดลงตรงนี้ แล้วก็มันจะขึ้นมาแล้วก็กดนะครับ อ๋อนะครับอ๋อนะครับครับครับ เดี๋ยวต้องไปเปิดเน็ตก่อนนะครับเปิดเน็ตก่อน แล้วผมปิดเน็ตไว้เมื่อกี้ครับ ต้องเปิดเน็ตนะครับ ต้องเปิดเน็ตก่อนนะครับ เน็ตมาแล้วครับ พอเรากดตรงนั้นก็มันจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับนี่ครับ เราก็กดตรงนี้เลยครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมาหน้านี้มาหน้านี้เราก็ขยายด้วยมือก็ได้นะครับ ขยายด้วยมือก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับขยายด้วยมือนะครับ แล้วก็ขยายด้วยมือนะครับ เรากดตรงนี้เลยครับกดตรงนี้เลยครับแล้วก็ขยายได้อีกนะครับ เราขยายได้อีก แล้วก็ใส่ รหัส e-wallet ของเรานะครับของผมมันมีอยู่แล้วถ้าใคร หาไม่ขึ้นตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ รหัส e-wallet เข้าตรงนี้เลยนะครับ นี่คือรหัส e-wallet ของผมนะครับ พอเราพิมพ์รหัส e-wallet ใส่แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับตรงนี้ใส่รหัสผ่านใส่รหัสผ่านครับ แล้วก็บวกเลขตรงนี้ว่า ได้เท่าไหร่เราก็มาใส่จุดนี้เลยนะครับ22นะครับ22ครับแล้วก็ใส่ลงไปเลย22แล้วก็กดต่อไปครับ นะครับพอมาหน้านี้ เราก็ย่อให้เล็กลงนะครับย่อให้เล็กลงแล้วก็มากดตรงนี้เลยครับคลิกตรงนี้เลยครับ
จะมาถูกปุ๋ยด้วยอ่ะ ไม่มาถูกปุ๋ยด้วยอ่ะ
นะครับเราก็คลิกตรงนี้เลยครับหนังสือตัวเขียวๆนี่ครับ แล้วก็มันจะเข้าสู่หน้า e-wallet ที่เราจะใช้อยู่นะครับ ทีนี้ เรามาดูตรงที่ ยอดของเหลือของเรานะครับว่าใน e-wallet เรา มียอดของเหลือไม่มีเงินเหลืออยู่ไหมนะครับเราก็กดตรงนี้เลยครับ นะครับพอกดตรงนี้เราก็มาดูเลื่อนมาดูได้เลยนะครับเลื่อนมาดูได้เลยครับ นะครับ เข้ามาแล้วครับตอนนี้ เงินโอนเข้า e-wallet ของผมเข้ามาแล้วครับเมื่อวานเงินของผมอยู่ที่899 บาทนะครับ899 บาทครับ ผมได้จาก balance ทีมมา 4,000 นะครับ 4,000 หักพันละ50เป็นค่า ภาษีแล้วก็เหลือ 3,800 ครับ 3,800 บวกกับ899 ก็ 4,699 บาทนะครับนี่เงินเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เงินของผมไม่ได้ผ่านธนาคารแล้วครับ เงินของผมผ่านเข้า e-wallet เรียบร้อยครับ ทีนี้ เรามาดูต่อนะครับว่า เงินทั้งหมดของเรา นะครับ ว่า เข้ามาตรงไหนครับเข้ามาตรงไหนเราก็มากดตรงที่ รายการค่าโอนคอมมิชชั่นนะครับ รายการค่าโอนคอมมิชชั่นเราก็มาดูครับเห็นไหมครับ ค่าคอมมาแล้วครับ 3,800 ครับเห็นไหมครับ เงิน 4,000 บาทของผม หักค่าภาษีแล้ว200 บาทครับ 1,000 หัก50 4,000 ก็200ตอนนี้ได้รับมา 3,800 บาทครับ นี่ครับ วันที่เท่าไหร่ครับวันที่20 เดือน 1 วันที่22นะครับเดือน 1 วันที่22วันที่ เงินผมได้ซื้อยา2ขวดใหญ่และเงินออกนะครับ นี่ครับ เงินเข้าวันที่25นะครับ ระบบโชว์วันที่22เงินมาเข้า e-wallet วันที่25เหมือนกับที่เงินเราเข้าธนาคารนะครับ3วันเงินถึงจะเข้านะครับ3วันเงินถึงจะเข้ามานะครับ นี่แหละกับค่าคอมได้ 3,800 เราไม่ต้องหักเราไม่ต้องโดนหักค่า ผ่านธนาคาร30 บาทเราจะได้ตรงนั้นกลับมาทีนี้เรามาดู ประวัติการใช้งานนะครับ ว่า เราใช้งานตรงไหน โอนเงินออกเมื่อไหร่เงินเข้าเมื่อไหร่มันก็จะโชว์ให้เราหมดนะครับเห็นไหมครับ นี่เราดูก็วันที่นะครับนี่เราดูวันที่นะครับนี่วันที่ที่ เงินโอนออกเราเปิด e-wallet นะครับ นี่ครับเข้าระบบ e-wallet มันก็จะมีวันที่บอกเราว่าเราเข้าวันไหนตอนไหนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับนะ ก่อนแล้วก็พอตรงนี้เราไม่มีเรามองเห็นแต่การเข้า e-wallet คือเข้าวันนี้ทั้งหมดมันเข้าเยอะมากเพราะผมกำลังนั่งทำคลิปอยู่เราก็มากดเลข2ต่อนะครับหน้าที่2มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ผมได้โอน เงินให้รหัส W00531 จำนวน500 บาทครับคือวันไหนครับ วันไหนครับทีนี้เราก็มาดูว่าวันไหนนะครับ วันที่24เวลา 20:56 น.นะครับ วันที่24นะครับ ผมเพิ่มผู้รับโอนนะครับพอดี downline เขาจะมาโอนเงินเข้าระบบผมก็ต้องเพิ่มผู้รับโอนเข้ามานะครับ วันไหนครับเมื่อวันที่24เหมือนกันครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นโชว์หมด นี่ก็ผมเพิ่มผู้รับโอนนะครับทีนี้เรามาดูต่อหน้าต่อไปเราก็กดเลข3ต่อนะครับ กดเลข3ต่อทีนี้เราก็มาดูอีกเห็นไหมครับ โอนเงินให้รหัส W04036 จำนวน 5,000 บาทครับเมื่อวาน เป็นครูนะครับได้มาฝากเงินเข้าระบบเพื่อออมนะครับ 5,000 บาทผมก็ได้ดำเนินการให้ที่ร้านไอมาสาขาระนองนะครับเรียบร้อยครับเขามาฝากเงินเพิ่มเข้าระบบนะครับผมก็ฝากให้เรียบร้อยเห็นไหมครับ เพิ่มผู้รับโอนก็ผมต้องเพิ่มผู้รับโอนก่อนที่จะโอนเงินให้เขาได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็วันที่24นะครับคนนี้ก็วันที่24ตอนเย็นคนนี้วัน24ตอนบ่ายโมงนะครับตอนบ่ายโมงเขาเอาเงินสดมานะครับ 10,000 บาทเพื่อจะฝากเข้าระบบ e-wallet หรือฝากเข้าฝากกินดอกเบี้ย 5% นะครับ เขามาฝาก 10,000 บาทนะครับ ผมก็ต้องเพิ่มรหัส เพื่อจะโอนให้เขาเหมือนกันครับเห็นไหม เพิ่มผู้รับโอนรหัส W03301 นะครับเขาก็มาฝากเงินสดกับผมผมก็ทำ ธุรกรรมให้เขาแบบผมเป็นนอนแบงค์เลยนะครับตอนนี้ผมเป็นนอนแบงค์นั่งอยู่ที่บ้านก็มีคนเอาเงินมาฝากเข้าระบบเพื่อ รับดอกเบี้ย 5% จากบริษัทเรานะครับและก็เงินนี้ก็เป็นวงเงินบัตรเครดิตของเราได้ด้วยอีกครับ เนี่ยครับสุดยอดไหมครับ บัตรเครดิตของ j&C นะครับ ก็คลิปที่แล้วผมก็ทำไว้ว่าเราซื้อที่ไหนซื้อ Lazada Big C Lotus สามารถแปลงเป็นรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ เราเข้ามาประวัติเข้ามาดูที่ประวัติการใช้งานมันจะรู้หมดเลยว่าเราโอนไปให้ใครโอนให้ e-wallet รหัสไหน สมาชิกทุกคนมั่นใจได้เลยครับเพราะว่า e-wallet ของเรา มีการเก็บประวัติการโอนทุกครั้งที่เราโอนออกที่เงินเข้าเราจะขึ้นอยู่ในหน้าจอหมด สมมุติว่า downline ให้ upline ทำธุรกรรมให้แล้วก็บอกรหัส e-wallet ให้กับ upline แล้วก็ บางคนกลัวว่า upline จะ โอนเงินของเราออกจากบัญชีไปโดยที่ เขาโอนแลบรอบโอนเงินออกไป ใช่ถ้าเขาโอนเงินเราออกไประบบก็จะบันทึก เก็บไว้ที่ประวัติการโอนเงินออกการโอนเงินเข้า ดังนั้นเงินของเราไม่หายไปไหนแน่นอนสามารถตามได้ทุกที่เลยนะครับไม่ว่าเขาจะโอนไปรหัสไหน มันก็จะขึ้นโชว์ที่ระบบของเรานี่หมดครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะขึ้นโชว์หมดว่าเราโอนให้วันไหนเวลาอะไร ดังนั้น downline ทุกคนและสมาชิกทุกคน ที่เงินเข้า e-wallet แล้วกลัวว่า บอกรหัส upline แล้วบอกให้ศูนย์ JC ทุกสาขารู้แล้วเขาจะโอนเงินของเราไปใช่เขาโอนเงินของเราไปได้เมื่อเขารู้รหัส แต่ เราสามารถจะรู้ได้เลยว่าเขาโอนเงินเราไปให้ใครนะครับเราสามารถตามได้หมด เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงข้อนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ คนคนนั้นไม่กล้าทำแน่นอนครับเพราะมีประวัติการใช้งาน ขึ้นโชว์อยู่นะครับว่าโอนไปให้ศูนย์ธุรกิจไหนศูนย์ธุรกิจที่รับโอนเขาก็ไม่กล้ารับโอนเข้ามาหรอกเพราะว่าในนี้มันจะโชว์ว่าโอนไปให้ศูนย์ไหน ดังนั้นเจ้าของเงินก็สามารถที่จะตาม ไปเอากลับคืนมาได้หมดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับข้อนี้ สบายใจได้ครับสมาชิก j&C ครับเกี่ยวกับ e-wallet ปลอดภัยแน่นอนครับ e-wallet เราสามารถทำธุรกรรมได้หลายอย่างนะครับนี่ครับสมัครสมาชิก เพิ่มศูนย์ธุรกิจขายของสายสินค้า balance ขายสินค้า Twin Network ซื้อได้มีระบบเยอะแยะในตรงนี้เลยหาดูได้กดได้เลยนะครับนี่แหละคือระบบของ e-wallet j&C ของเราเป็นเจ้าแรกที่มี e-wallet ใช้ในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับวันต่อไปจะทำคลิปอันอื่นมาให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับ